สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับพบกับอาจารย์อาคมแซ่ลิ้มอีกแล้วนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันในเรื่องของประวัติศาสตร์ กาลเวลาและวิธีการทางประวัติศาสตร์ครับครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของวิธีการทางประวัติศาสตร์แล้วใช่ไหมครับแต่นักเรียนยังมีข้อสงสัยบางอย่างว่าอ้าวแล้วเราพูดถึงในเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีอะไรบ้างเป็นอย่างไรบ้างนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงส่วนสำคัญนะครับในการสืบค้นหรือการใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์นั่นคือว่าด้วยเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นั่นเองครับ นะครับแน่นอนว่าใน การเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับเราจะพูดถึงการนำวิธีการทางประวัติศาสตร์นะครับมาประยุกต์ใช้โดยการที่เราจะอธิบายเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นั่นเองครับนักเรียน ก่อนที่เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับนักเรียนครูมีภาพขึ้นมาหนึ่งภาพครับให้พวกเราช่วยตอบคำถามทีนะครับมีคำถามทั้งหมดสามข้อครับเริ่มต้นที่ข้อแรกครับ ภาพที่นักเรียนเห็นคือสิ่งใดครับหลายคนอาจจะเคยเห็นภาพนี้หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นหรือเคยเห็นแต่จำไม่ได้ไม่รู้ว่าคืออะไร ช่วยกันตอบหน่อยสิครับว่าภาพที่นักเรียนเห็นคือสิ่งใดครับ แน่นอนครับภาพที่เราเห็นคือหลักศิลาจารึกใช่ไหมครับเกิดขึ้นในสมัยอะไรนะครับสมัย สุโขทัยเก่งมากครับหลักศิลาจารึกนี้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ในสมัยสุโขทัยใช่ไหมครับก็มีการจารึกหรือเขียนข้อมูลลงบนแผ่นหินใช่ไหมครับก็จะว่าด้วยเรื่องของการเมืองการปกครองวิถีชีวิตแล้วก็ลักษณะทั่วๆไปของอาณาจักรสุโขทัยใช่ไหมครับทีนี้คำถามต่อมาครับแน่นอนครับถ้านักเรียนสนใจอยากจะศึกษานะครับหลักฐานชิ้นนี้เราสามารถไปศึกษาข้อมูลได้จากแหล่งใดครับนักเรียน พอจะทราบไหมครับ อ่าหลายคนตอบมาน่าสนใจมากครับอ่าบางคนบอกว่าเราก็ไปดูพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมครับดูในพิพิธภัณฑ์นะครับก็จะมีหลักศิลาจารึกจำลองนะครับรวมทั้งเราศึกษาข้อมูลจากที่ไหนอีกนะครับในหนังสือเก่งมากครับบางคนบอกว่าก็ไปดูในหนังสือนะครับก็มีการถ่ายรูปหลักศิลาจารึกในแต่ละด้านเนี่ยแล้วก็มีการถอดความแล้วก็อธิบายความมานะครับนอกจากหนังสือแล้วนะครับนอกจากพิพิธภัณฑ์แล้วเราไปดูจากที่ไหนอีกได้บ้างครับ จากอินเทอร์เน็ตเก่งมากครับเราก็สืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับเพื่อดูนะครับแล้วก็สำรวจศึกษาเกี่ยวกับหลักฐานชิ้นนี้ครับ คำถามสุดท้ายครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์นักเรียนคิดว่ามีความสำคัญอย่างไรครับ เราเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการทางประวัติศาสตร์ไปแล้วเนาะเราก็จะเข้าใจได้ว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยมีความสำคัญอย่างมากนะครับ มีความสำคัญอย่างไรครับช่วยกันตอบหน่อย อ่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ถือว่ามีความสำคัญมากที่สุดเพราะเราจะสามารถสืบค้นข้อมูลทางประวัติศาสตร์ได้เมื่อเกิดหลักฐานทางประวัติศาสตร์ย่อมเกิดประวัติศาสตร์ขึ้นมานั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่มีการบันทึกหรือมีร่องรอยหลักฐานเกิดขึ้นทำให้เราเนี่ยสามารถสืบค้นข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลผ่านหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้และเป็นหนึ่งในหลักฐานที่สำคัญต่อกระบวนการศึกษาในวิธีการศึกษาทางประวัติศาสตร์นั่นเองครับ ต่อไปนะครับเรามาเข้าใจคำว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ดีกว่าครับนักเรียน หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับก็คือข้อมูลที่เกี่ยวกับอดีตนะครับซึ่งแน่นอนว่ามีจำนวนมากมายมหาศาลเลยแล้วก็มีหลากหลายรูปแบบมากนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบที่เป็นตัวอักษรหรือไม่เป็นตัวอักษรลักษณะของสถาปัตยกรรมนะครับประติมากรรมต่างๆนะครับตุ๊กตาเครื่องมือเครื่องใช้รวมไปถึงเรื่องของความเชื่อความคิดแบบแผนพฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมนั่นเองซึ่งผ่านมาแล้วนะครับเป็นเรื่องราวของอดีตทั้งหมดเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่นับว่าเป็นผลงานมนุษย์สร้างขึ้นมาครับล้วนเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ทำการอธิบายความเป็นไปเป็นมาของมนุษย์เหล่านั้นนะครับได้อย่างดีครับ ทีนี้หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับเราแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะครับนั่นก็คือประเภทแรกคือการจำแนกตามลักษณะซึ่งการจำแนกตามลักษณะเนี่ยก็จะมีสองประเภทย่อยๆนั่นก็คือการแบ่งประเภทที่เป็นหลักฐานลายลักษณ์นะครับแล้วก็หลักฐานที่เป็นประเภทโบราณคดีแล้วก็ศิลปกรรมนั่นเองส่วนประเภทต่อมาคือประเภทที่สองนะครับเราจำแนกตามความสำคัญนะครับก็จะเป็นหลักฐานปฐมภูมินะครับหรือเราเรียกกันจนชินนะครับว่าหลักฐานชั้นต้นครับ ส่วน แบบที่สองนะครับก็คือหลักฐานชั้นรองหรือหลักฐานทุติยภูมินั่นเองครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้หลักฐานในแต่ละประเภทนะครับว่ามีความสำคัญแล้วก็มีลักษณะอย่างไรนะครับในการพูดถึงหลักฐานทางประวัติศาสตร์ครับ เริ่มต้นที่การจำแนกตามลักษณะนะครับอันดับแรกก็คือหลักฐานลายลักษณ์หรือถ้าเราเรียกกันเต็มๆปากก็คือหลักฐานลายลักษณ์อักษรนั่นเองหลักฐานประเภทนี้นะครับเป็นหลักฐานที่ให้ข้อมูลเชิงตัวอักษรนะครับแล้วก็สามารถสืบค้นข้อมูลต่างๆได้ด้วยการขีดเขียนตัวอักษรจำได้ใช่ไหมครับการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์เนี่ยเราใช้ตัวอักษรเป็นตัวแบ่งดังนั้นเนี่ยการสืบค้นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรหรือสืบค้นจากตัวอักษรนับเป็นหนึ่งสิ่งสำคัญหรือเป็นหลักฐานสำคัญในการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ได้อย่างดีนั่นเองหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์นะครับมีตัวอย่างอะไรบ้างนะครับเช่นเอกสารตัวเขียนนะครับเอกสารส่วนบุคคลสิ่งเหล่านี้ถือเป็นตัวอักษรทั้งหมดนะครับสิ่งพิมพ์ต่างๆนะครับเอกสารราชการ ข้อมูลประเภทบอกเล่าหรือมุขปาฐะคือการไปสัมภาษณ์การเก็บข้อมูลโดยการพูดคุยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับแล้วก็สุดท้ายคือเอกสารอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสูติบัตรนะครับทะเบียนสมรสนักเรียนเข้าใจสูติบัตรใช่ไหมครับสูติบัตรคือใบ เกิดถูกต้องครับคือใบแจ้งเกิดอันนี้คือหลักฐานที่จำแนกตามลักษณะในประเภทของหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์ครับต่อไปครับ เรายังอยู่ในหลักฐานในการจำแนกตามลักษณะนะครับหลักฐานประเภทต่อมาคือหลักฐานประเภทโบราณคดีและศิลปกรรมครับ หลักฐานประเภทนี้ได้แก่หลักฐานที่เป็นสถาปัตยกรรมประติมากรรมนะครับโดยไม่ได้มีตัวอักษรหรืออาจจะมีตัวอักษรเจือปนบ้างแต่ไม่ได้เยอะมากมายดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราดูในหลักฐานประเภทนี้นะครับเราก็ดูจากเครื่องมือเครื่องใช้สถาปัตยกรรมเครื่องปั้นดินเผาต่างๆนะครับแล้วก็ตีความตามความเชื่อความคิดของคนในสมัยนั้นนะครับอะไรบ้างล่ะเช่นนะครับประติมากรรมจิตรกรรมต่างๆนะครับที่ค้นพบในแหล่งโบราณคดีนะครับซึ่งหลักฐานประเภทนี้เนี่ยไม่สามารถสื่อสารได้โดยตรงจึงต้องใช้การตีความนะครับแล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลรวมทั้งการสันนิษฐานข้อมูลที่เกิดขึ้นครับ ต่อไปนะครับเราไปดูการจำแนกตามความสำคัญดีกว่าหลักฐานแบบปฐมภูมิหรือหลักฐานชั้นต้นครับอันนี้มีความสำคัญมากๆนะครับและเป็นเรื่องที่เราควรจะต้องเข้าใจและทำการศึกษาครับหลักฐานชั้นต้นหรือหลักฐานปฐมภูมิ นักเรียนพอจะเดาได้ไหมครับเป็นหลักฐานเกี่ยวข้องกับอะไรครับ อ่าแน่นอนครับเป็นหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เหล่านั้นโดยตรงใช่ไหมครับก็คือเป็นการ บันทึกหลักฐานนะครับบอกเล่าโดยตรงของผู้ที่เกี่ยวข้องเลยนะครับหรือผู้ที่รู้เห็นเหตุการณ์ต่างๆนั้นด้วยตนเองอันนี้จะถือเป็นหลักฐานที่เป็นหลักฐานปฐมภูมิครับเป็นไงครับนักเรียนนักเรียนคิดว่ามีความน่าเชื่อถือไหมครับ อ่ามีความน่าเชื่อถือมากๆใช่ไหมครับเพราะเป็นการประสบพบเจอด้วยตนเองแล้วก็ทำการบันทึกเหตุการณ์เหล่านั้นดังนั้นเหตุการณ์เหล่านี้มีความน่าเชื่อถือมากๆครับหลักฐานปฐมภูมินะครับมีความน่าเชื่อถือมากๆแต่ก็มีข้อจำกัดครับเพราะว่าหลักฐานประเภทนี้มีน้อยครับเนื่องจากอะไร เนื่องจากประวัติศาสตร์เนี่ยมัน มีเงื่อนไขก็คือเวลาใช่ไหมครับเมื่อเวลาเปลี่ยนไปเนี่ยมันก็เกิดการผุสลายการพังทลายของหลักฐานเหล่านั้นหรือเกิดการสูญหายการกัดกร่อนพัดพาทำให้หลักฐานเหล่านี้มีอยู่น้อยหรือถ้ามีอยู่เนี่ยก็จะอยู่ในสภาพไม่สมบูรณ์จึงมีน้อยแล้วก็สืบค้นได้ยากครับนี่คือข้อจำกัดของหลักฐานแบบปฐมภูมิครับ ต่อไปหลักฐานประเภทที่สองนะครับในการจำแนกตามความสำคัญก็คือหลักฐานชั้นรองนะครับหรือหลักฐานแบบทุติยภูมิครับแน่นอนครับเรารู้แล้วปฐมภูมิก็คือรับทราบข้อมูลหรืออยู่ในเหตุการณ์โดยตรงดังนั้นหลักฐานชั้นรองเป็นยังไงครับ อ่าถูกต้องครับ หลักฐานชั้นรองเนี่ยผู้ที่ศึกษาหรือผู้ที่รวบรวมเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นนะครับ หรือไม่ทันในเหตุการณ์นั้นนะครับ ก็เป็นการรับข้อมูลผ่านการวิเคราะห์พิจารณาจากหลักฐานชั้นต้นมาอีกทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการบันทึกเรื่องราวต่างๆ ของผู้ที่ทราบเหตุการณ์นั้นจากคำบอกเล่านะครับของคนอื่น หรือการไปศึกษาหลักฐานชั้นต้นมา แล้วก็ทำการวิเคราะห์ตีความสรุปเนื้อหาเป็นหลักฐานอีกประเภทหนึ่งนะครับ ดังนั้นตัวอย่างของหลักฐานชั้นรอง หรือหลักฐานทุติยภูมิเนี่ยก็จะเป็นประเภทตำรานะครับ หนังสือบทความหรือวิจัยต่างๆนะครับ งานเขียนรวมทั้งหนังสือเรียนที่เราศึกษาเนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นรอง หรือหลักฐานแบบทุติยภูมินั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับ ในการเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับหลักฐานที่เกิดขึ้น เราพอที่จะเข้าใจและเห็นภาพความสำคัญของหลักฐานแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นเราลองมาทำกิจกรรมแยกได้ไหมกันดีกว่านะครับ คำชี้แจงนะครับให้นักเรียนนะครับร่วมกันวิเคราะห์บัตรคำที่เกี่ยวกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทั้งขั้นปฐมภูมิและขั้นทุติยภูมินะครับ จากนั้นเนี่ยให้พวกเรานะครับจำแนกประเภทของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ให้ถูกต้องครับ เริ่มต้นที่บัตรคำใบแรกนะครับ หนังสืองานศพครับ ต่อมาคือราชกิจจานุเบกษานะครับ ต่อไปคืองานวิจัยนะครับ ต่อมาคือหนังสือพิมพ์ครับ และสุดท้ายคือจดหมายเหตุครับนักเรียน เราลองมาแยกดีกว่าครับว่าจะอยู่ในหลักฐานประเภทไหนครับ เริ่มต้นที่แผ่นแรกเลยนะครับ หนังสืองานศพนักเรียนคิดว่าหนังสืองานศพอยู่ในหลักฐานขั้นปฐมภูมิหรือขั้นทุติยภูมิครับ อ่าถูกต้องครับ หนังสืองานศพอยู่ในหลักฐานขั้น ทุติยภูมิครับ แน่นอนครับ หนังสืองานศพเนี่ยอยู่ในขั้นทุติยภูมิ เนื่องจากรวบรวมจากผู้ที่มีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับ เขียนถึงผู้ที่เสียชีวิต ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นหลักฐานขั้นทุติยภูมิครับ ต่อไปนะครับ ใบที่สองครับ ราชกิจจานุเบกษา ราชกิจจานุเบกษาคืออะไรครับนักเรียน ราชกิจจานุเบกษาคือหนังสือสำคัญทางราชการนะครับ ที่ออกโดยหน่วยงานของราชการนะครับ ว่าด้วยเรื่องของเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นะครับ ราชกิจจานุเบกษาอยู่ในหลักฐานชั้นไหนครับนักเรียน อยู่ใน ชั้น ปฐมภูมิครับ เก่งมากครับ ราชกิจจานุเบกษาถือเป็นหลักฐานขั้นปฐมภูมินะครับ หรือชั้นปฐมภูมิ เนื่องจากเป็นข้อเท็จจริงนะครับ ที่เขียนโดยคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นนะครับ หรือพูดถึงสภาพเหตุการณ์บ้านเมืองในสมัยนั้นนะครับ อันนี้ก็ว่าด้วยเรื่องของการประกาศราชกิจจานุเบกษานั่นเอง ต่อไปครับงานวิจัยครับอยู่ในขั้นไหนครับ งานวิจัยอยู่ที่ ขั้นทุติยภูมิครับ เก่งมาก งานวิจัยคือการรวบรวมเอกสารชั้นต้นนะครับ แล้วก็ชั้นรองบางส่วนใช่ไหมครับ แล้วก็นำมาวิเคราะห์ตีความ แล้วก็เขียนมาเป็นงานวิจัย ดังนั้นงานวิจัยเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในสมัยนั้น แต่อาจจะเกิดร่วมสมัยหรือเกิดภายหลัง ดังนั้นจึงถือเป็นงานทุติยภูมิครับ ต่อไปครับหนังสือพิมพ์ครับนักเรียน หนังสือพิมพ์อยู่ในขั้นไหนครับ ขั้นทุติยภูมิครับนักเรียน หนังสือพิมพ์คือการรวบรวมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ โดยคนที่รวบรวมเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่เหตุการณ์นั้นๆ ก็ทำการสรุปข้อมูลหรือการฟังคำบอกเล่าจากผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ และนำมาเขียนข่าว อันนี้เราเรียกว่าหลักฐานขั้นทุติยภูมิ ทีนี้ครูมีเกร็ดความรู้เล็กน้อยมาฝากพวกเรานะครับ นักเรียนทราบหรือไม่ครับว่าหนังสือพิมพ์ฉบับแรกของประเทศไทย คือหนังสือพิมพ์ที่ชื่อว่าอะไรครับ อ่า อาจจะไม่ใช่ไทยรัฐหรือเดลินิวส์ใช่ไหมครับ หนังสือพิมพ์ฉบับแรกของประเทศไทย ชื่อว่า Bangkok Recorder ครับ อันนี้จดและจำเนาะนำไปใช้เป็นความรู้ติดตัวนะครับ มาต่อกันที่กิจกรรมนะครับ แน่นอนครับ บัตรคำใบสุดท้ายครับคำว่าจดหมายเหตุ จดหมายเหตุนักเรียนคิดว่าอยู่ในขั้นไหนครับ หลักฐานขั้นปฐมภูมิหรือว่าขั้นทุติยภูมิครับ จดหมายเหตุอยู่ในขั้นปฐมภูมิครับ เนื่องจากเป็นการจารึกหรือการเขียนบันทึกเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสมัยนั้นๆ เกิดขึ้นในเหตุการณ์นั้นๆ แล้วก็มีการบันทึกข้อมูลอย่างตรงไปตรงมา เกิดขึ้นในช่วงนั้น จึงนับเป็นหลักฐานขั้นปฐมภูมิครับ เป็นไงครับนักเรียนถูกต้องมากน้อยแค่ไหนครับครูเชื่อว่าทุกคนตอบคำถามได้ถูกต้องกันหมดนะครับ ส่วนใครที่ตอบไม่ถูกไม่เป็นไรครับ กลับไปศึกษาข้อมูลกันเพิ่มเติม หรือกลับไปดูคลิปนี้ย้อนหลังเพื่อสร้างความเข้าใจได้มากขึ้นให้กับพวกเรานะครับ ต่อไปเป็นคำถามชวนคิดนะครับ คุณมีคำถามนะครับ ถามว่าหลักฐานทางประวัติศาสตร์ มีความสำคัญต่อวิธีการทางประวัติศาสตร์อย่างไรครับนักเรียน แน่นอนครับ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องวิธีการทางประวัติศาสตร์ไปแล้ว วันนี้เราเรียนเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์ครับ มีความเกี่ยวข้องและสัมพันธ์กันมากนะครับ นั่นก็คือ หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับ ก็มีผลต่อการศึกษาทางประวัติศาสตร์ เพราะถ้าไม่มีหลักฐานเราจะไม่สามารถสืบค้นข้อมูลโดยใช้กระบวนการทางประวัติศาสตร์ได้ใช่ไหมครับ หรือเราไม่สามารถใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ได้เลยใช่ไหมครับ อาจจะเป็นข้อ เท็จจริง หรือเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นจริงก็ได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยจึงมีความสำคัญและจำเป็นต่อวิธีการทางประวัติศาสตร์อย่างมากเลยครับนักเรียน คำถามต่อมานะครับ เพราะเหตุใดครับ หลักฐานชั้นต้นหรือหลักฐานปฐมภูมิเนี่ยจึงมีความน่าเชื่อถือกว่าหลักฐานชั้นรองหรือหลักฐานทุติยภูมิครับ อันนี้เป็นคำถามที่ง่ายมากเนาะ ถ้าเราอธิบายกันไปเรียนรู้กันไปเนี่ยเราจะเข้าใจกันเลยว่าหลักฐานชั้นต้นเป็นไงครับ เกิดขึ้นในสมัยนั้นถูกไหมครับ ส่วนหลักฐานชั้นรองเนี่ยเป็นหลักฐานที่เกิดขึ้นภายหลังใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่เกิดในช่วงสมัยนั้น หรือเกิดอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆ ทันต่อเหตุการณ์นั้นๆ ย่อมมีความน่าเชื่อถือกว่าคนที่เกิดภายหลัง หรือรับรู้ผ่านคนอื่นอีกทีนึง นี่จึงเป็นความจำเป็นในการเชื่อถือหรือ ลักษณะของการน่าเชื่อถือมากกว่ากันระหว่างหลักฐานชั้นต้นกับหลักฐานชั้นรองครับนักเรียน ภาระงานครับ อย่าเพิ่งทำหน้าบึ้งนะครับ ก่อนที่เราจะจบเรื่องราวเหล่านี้ไป ครูมีภาระงานและก็ชิ้นงานให้พวกเรานะครับ ลองกลับไปทบทวนแล้วก็ลองไปทำดู เพื่อเราเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องราวเกี่ยวกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ได้มากขึ้นครับ ให้นักเรียนนะครับ ศึกษาค้นคว้าเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์มาหนึ่งเหตุการณ์นะครับ จากนั้นเนี่ยวางแผนการศึกษาโดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ แล้วก็สรุปข้อมูลลงในแบบบันทึกครับ แบบบันทึกครูมีตัวอย่างให้แล้วนะครับ ดูเลยนะครับ นี่คือตัวอย่างแบบบันทึกการศึกษาทางประวัติศาสตร์ โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ครับ เริ่มต้นที่ประเด็นแรกนะครับ ก็คือเหตุการณ์ที่สนใจครับ เราสนใจศึกษาเรื่องอะไร หลังจากนั้นนะครับ นักเรียนจะกำหนดประเด็นในการศึกษาอย่างไร อันนี้คือขั้นที่หนึ่งจำได้นะครับ สองนะครับ ก็เราจะรวบรวมหลักฐานประเภทใดบ้าง สามนะครับ นักเรียนมีวิธีการคัดเลือกหลักฐานอย่างไร แล้วก็สี่นะครับ นักเรียนวิเคราะห์ตีความแล้วก็ประเมินค่าหลักฐานได้อย่างไรครับ ต่อไปนะครับ นักเรียนสามารถเชื่อมโยงความสำคัญของหลักฐานได้อย่างไร และสุดท้ายครับ นักเรียนจะนำเสนอข้อเท็จจริงต่อการศึกษาอย่างไร เป็นไงครับ นั่นก็คือกระบวนการหรือวิธีการทางประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับ ทีนี้พอเราเรียนรู้เรื่องวิธีการทางประวัติศาสตร์ในคลิปที่แล้ว เราเข้าใจเรื่องหลักฐานในคลิปนี้มากยิ่งขึ้นเนี่ย มันย่อมมีความสัมพันธ์และแน่นอนครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ถ้ายังไม่เข้าใจนะครับ ครูมีตัวอย่างมาให้พวกเราดูนะครับ แต่นี้อย่าลอกนะครับ ให้เราเนี่ยกำหนดหัวข้อเองตามเรื่องที่เราสนใจนะครับ อาจจะเป็นเรื่องใกล้ตัวของเราก็ได้นะครับตัวอย่างในที่นี้นะครับ เราพูดถึงเหตุการณ์ที่สนใจก็คือเหตุการณ์เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองครับ ในปีพศ สองพันสามร้อยสิบ นะครับ เราก็จะพูดถึงเรื่องของการกำหนดประเด็นก็คือการล่มสลายของกรุงศรีอยุธยาเกิดจากสาเหตุใด นี่คือการตั้งคำถามนะครับ ต่อไปก็คือการรวบรวมหลักฐานครับ ก็จะแบ่งเป็นหลักฐานขั้นปฐมภูมิใช่ไหมครับ ก็เช่นเราก็จะไปศึกษาเกี่ยวกับโบราณสถานใช่ไหมครับ ดูภาพโบราณสถาน ไปหาข้อมูลในอุทยานประวัติศาสตร์นะครับในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ส่วนหลักฐานชั้นทุติยภูมินะครับ ก็ไปสืบค้นข้อมูลจากหนังสือใช่ไหมครับ บทความต่างๆ หรืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการล่มสลาย หรือการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองครับ ต่อไปนะครับ ขั้นต่อมาคือเรามีการคัดเลือกหลักฐานอย่างไรนะครับ เราก็คัดเลือกหลักฐานถึงเหตุการณ์ที่มันเกี่ยวข้องใช่ไหมครับ ตั้งแต่ช่วงก่อนและหลังเสียกรุงศรีนะครับ เพื่อเราจะสามารถทราบถึงความเป็นไปนะครับ โดยเลือกหลักฐานที่น่าเชื่อถือมีเหตุผลแล้วก็ดูมีความเป็นกลางนั่นเองนะครับ ขั้นต่อมาคือเราก็ต้องทำการวิเคราะห์ตีความใช่ไหมครับ ก็ทำการวิเคราะห์ในการตรวจสอบความน่าเชื่อถือว่า หลักฐานที่เราได้มาเนี่ยมีการบิดเบือนไหมน่าเชื่อถือไหมมีการใส่ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องลงไปหรือเปล่านะครับก็ทำการวิเคราะห์แล้วก็ตีความต่อไปนะครับก็คือการวิเคราะห์เชื่อมโยงนะครับความสัมพันธ์ของหลักฐานว่าหลักฐานที่เราได้รับแต่ละอันเนี่ยมีความสัมพันธ์กันไหมและมีความเชื่อมโยงอย่างไรและท้ายที่สุดก็นำไปสู่การนำเสนอข้อมูลนั่นเองโดยในที่นี้นะครับตัวอย่างบอกว่าเราก็จะเขียนรายงานเกี่ยวกับเรื่องที่ศึกษานะครับโดยวางโครงร่างเพื่อตอบคำถามการศึกษานั่นเองนี่คือการนำเสนอข้อมูลในขั้นสุดท้ายครับ เป็นไงบ้างครับดูไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถของพวกเราใช่ไหมครับหลังจากที่เราเรียนเรื่องของวิธีการทางประวัติศาสตร์แล้วเรียนเรื่องหลักฐานแล้วเราก็จะเป็นนักคิดทางประวัติศาสตร์ที่ดีครับลองทำกิจกรรมนี้ดูและครูจะมาดูงานและก็ตรวจงานของพวกเรานะครับ สุดท้ายครับก่อนจากกันไปนะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับการเลือกใช้หลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยมีความสำคัญอย่างมากนะครับนักเรียนเพราะอะไรเพราะว่าในการศึกษาข้อมูลแต่ละอย่างเนี่ยเราต้องมีการตรวจสอบหลักฐานใช่ไหมครับว่ามีความถูกต้องหรือเปล่าน่าเชื่อถือหรือไม่มีอคติหรือมีการบิดเบือนการปลอมแปลงหลักฐานเหล่านั้นขึ้นมาหรือเปล่านะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็ต้องมีความเป็นกลางในการเลือกใช้แล้วก็เลือกวิเคราะห์ข้อมูลนะครับที่เป็นหลักฐานรวมทั้งเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ต้องผ่านการตีความนะครับแล้วก็แน่นอนครับเมื่อเราผ่านการวิเคราะห์ตีความพิจารณาต่างๆแล้วนะครับมันก็จะก่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับในการศึกษาหรือการใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์เพราะว่าเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์กับวิธีการทางประวัติศาสตร์เนี่ยสัมพันธ์กันอย่างมากนะครับ เป็นไงบ้างครับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ น่าสนุกและน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมครับต่อจากนี้นะครับเราจะพูดถึงเรื่องอะไรนักเรียนอย่าลืมติดตามชมนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับครูมีความรู้เตรียมมาให้พวกเราอย่างเต็มที่นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีทุกคนครับ